ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยแก้สมการเป็นทุกคน เราลองมาดูตัวอย่างในข้อที่ 2 ของการแก้สมการในเลเวล1นะครับผม อ่ะ นักเรียนมาเริ่มต้นกันเลย นักเรียนครับ a ลบ5เท่ากับ2 a ลบ5เท่ากับ2เราต้องการหาตัวแปร ตัวแปรตรงนี้มันก็คือตัว a นะ ตัวแปรเป็นตัว a นะ ปกติเราจะเจอตัวอะไร เราจะเจอตัว x ถูกต้องป่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักเรียนใช้เป็นตัว a ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัว b หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมแบบนี้ ให้เราเข้าใจเลยว่ามันก็คืออะไร มันก็คือตัวแปรนั้นทุกคน มันก็คือตัวแปร โอเค เราต้องการหา a ใช่ป่ะ เราต้องการหา a แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันมีลบ5อยู่ตรงนี้ เราต้องกำจัดลบ5ทิ้งไป วิธีการกำจัดลบ5ทิ้งไปก็ไม่ยากเลย ให้นักเรียนนะ เอา5บวกเข้าไป เพราะว่าอะไร ลบ5บวก5มันจะมีค่าเป็น0ใช่ปะแต่ถ้าเราบวก5ทางฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเราก็จำเป็นที่จะต้องบวก5ด้วยเพื่อให้สมการมันเท่ากัน นักเรียนครับลบ5บวก5จะมีค่าเป็นบวกอะไร บวก0ฝั่งซ้ายเราเลยได้เป็น a บวก0นะครับ ฝั่งขวาล่ะ2บวก5มีค่าเป็น7นะ นักเรียนดูฝั่งซ้ายต่อ a บวก0ก็จะมีค่าเป็น a a เท่ากับอะไรทุกคน a เท่ากับ7เราก็จะได้คำตอบแล้ว ใครยังแก้สมการเลเวล1ไม่คล่อง ครูอยากให้นักเรียนลองไปดูซ้ำๆซ้ำๆดูต่อเนื่องบ่อยๆ ครูเชื่อว่าถ้านักเรียนตั้งใจนักเรียนจะทำมันได้อย่างแน่นอนนะครับผม